หรือน้องๆที่ติดตามผมที่สนใจอยากเช่านะครับเพราะว่าผมก็ได้พระมาเยอะมาก พระของผมนี่ราคามันไม่แพงนะครับ ถ้าแบ่งปันได้อันไหนผมพยายามเอาพระที่ราคาผมรับเช่ามาถูกๆแล้วมาแบ่งปันให้เพื่อนนะครับเพราะเศรษฐกิจตอนนี้ก็รู้กันอยู่นะครับเป็นพระดีทุกองค์นะครับพุทธคุณบอกได้เลยนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นส่วนใหญ่แล้วผมจะเน้นพระพุทธคุณแรงๆพระดีๆคัดให้แล้วก็แบ่งปันราคาถูกๆให้กับพรรคพวกนะครับองค์นี้เจดีย์เล็กเห็นไหมฮะสวยครับคาบกุทุกอย่างมีครบหมดนะเจดีย์เล็กอันนี้ของคุณตาเขาเก็บไว้นานมากเขาเลี่ยมแล้วเลี่ยมเรียบร้อยด้วย เจดีย์เล็กนะครับพุทธคุณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเจดีย์เล็ก ราคาผมตั้งไว้แค่แปดร้อยนะครับรู้ไหมครับเจดีย์เล็กเขาเล่นกันเป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นถ้าสวยๆก็เป็นตามตำราเซียนเป็นแสนนะครับ ขอให้แท้นะครับถ้ากุเจดีย์เล็กราคาเป็นหลักหมื่นแต่ตรงนี้ผมแบ่งปันให้แค่แปดร้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พุทธคุณเต็มเต็มเลยครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแรงมาก แปดร้อยถูกครับเพราะว่าผมแบ่งปันจริงๆผมมีเกือบหลายองค์ผมก็แบ่งปันให้ ผมอายุก็มากแล้วครับ หกสิบกว่าแล้ว อ่ะเก็บไว้ก็ไม่มีอะไรมากมายเก็บไว้เท่าที่องค์สององค์ผมชอบก็พอที่เหลือถ้าได้มาก็ราคาไม่แพงก็แบ่งปันลูกเดียวนะครับ อ่าแบ่งปันให้เพื่อนๆที่สนใจนะบางคนเขาอยากได้พระดีๆราคาถูกหาไม่ได้แต่ผมหาได้ผมก็แบ่งปันให้นะครับ โอเคนี่นะครับ เจดี เล็กกุก เจดี เล็กนะครับแปดร้อยถูกมากใครสนใจก็ทักเข้ามา ต่อไปก็คือขุนแผนบ้านกลางทรงพุนใหญ่พายเดี่ยวนะครับดูหน้าหลังอันนี้เลี่ยมแบบโบราณเลยอ่าคุณตาคุณยายแกเลี่ยมมาตั้งแต่โบราณเลยครับเก็บไว้ นะครับเนื้อ ข้างๆก็เป็นชั้นนะครับแห้งอันนี้ก็ไม่แพงครับผมจะพยายามเอาพระที่ราคาเช่ามาถูกๆแล้วมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เช่าต่อไปบูชาแปดร้อยครับอ่ะตอบเลยตรงๆเลยสวยกิ๊บดูง่ายพุทธคุณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นนะครับ ต่อไปก็องค์ต่อไปก็คือ หลวงปู่จันทร์วัด ฉลุกหลำนะฮะ เกาะพะงันบอกเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะพระสมเด็จของท่านขึ้นชื่อนะครับไปดูประวัติหายากมากนะครับถ้าไม่ใช่คนจะท้องถิ่นไม่มีทางได้นะครับ นี่ผมก็มาจากทางใต้นะภาพพวกนี้นะฮะมีบ้านหนึ่งเขาเก็บไว้อยู่ประมาณ ห้าหกองค์ผมรวบมาหมดเลยครับหายากมาก ผมเก็บไว้ จำรับว่าเก็บไว้สวยๆอยู่สององค์ครับที่เหลือผมปล่อยนะครับหายากดูเนื้อนะครับเก๊ก็มีเยอะนะครับแต่แท้นี่ดูเนื้อดีๆนะครับเนื้อจะเป็นเนื้อแบบเก่าฮะไม่แกร่งยุ่ยๆหน่อยคมชัดลึกนะร่องต้องลึกนะอันนี้ครับโอ้พุทธคุณสุดยอดเรื่องเมตตาเสน่ห์ไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็ประสบการณ์ขึ้นชื่อหลวงปู่จันทร์นะครับวัดฉลกหลำ นะรู้กันอยู่นะครับพระองค์นี้สุดยอด บางคนหาแทบตายยังหาไม่มีนะครับ อ่าของเกาะพะงันนะครับจังหวัดสุราษฎร์สวยมากนะครับราคาอ่าผมไปไหนแล้วผมเขียนไว้อ่าราคาถูกมาก นะครับผมจับมาถูกผมก็ปล่อยถูกครับ หกร้อยบาทหาที่ไหนไม่มีนะครับปีใหม่แล้วผมพยายามอ่าแบ่งปันลูกเดียวยิ่งอันนี้ครับอันนี้อันนี้โอเคองค์นี้ถือว่าเป็นพระใหม่ผมถือว่าสมเด็จวัดคลองยาวอ่าถือว่ายังมันไม่ค่อยวัดคลองยาวนี้ก็ดังนะครับแต่ความนิยมไม่ค่อยสูงนะของ อำเภอ อ่าของอะไรนะ วัดวัด อ่าของอะไร วัฒนานครครับปีสองห้า สองพันห้าร้อยนะครับ สองพันห้าร้อยนะครับอันนี้ถือว่าผมถือจก สองพันห้าร้อย ผมถือว่าเป็นพระใหม่เพราะฉะนั้นผมตั้งราคาถูกมากผมเช่ามาก็ถูกนะครับแต่เนื้อสวยครับพระแท้แน่นอนดูง่ายครับคาบปลูกขึ้น สองร้อยครับถูกมาก นะครับ พระใหม่ที่ผมไม่ชอบเล่นเพราะฉะนั้นผมจะตีราคาถูกๆเช่ามาก็ถูกมากอันนี้คือ บูบน วัดกลางบางแก้วเนื้อผงยาหายากมากนี่ก็เพิ่งได้มานะครับไม่นานเองนะฮะบูบนผงยาองค์นี้ดูง่ายเลยดูนะครับ อ่าเห็นไหมฮะบูบนผงยาดูง่ายครับดูง่ายทางหลังยันคมชัดลึกนะครับราคาบูบนอาจจะแพงหน่อยผงยาองค์นี้ก็ตีราคาไว้พันสามนะครับพันสามนะครับ ต่อไปองค์นี้สวยมาก นี่ก็ถือว่าพระเด่นเลย หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันองค์นี้ คุณยายแกเลี่ยมไว้เรียบร้อยเลยหลวงพ่อแก้วเครือวันนะครับพุทธคุณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมตีราคาแค่พันห้าหาที่ไหนไม่มีแล้วครับสวยปิดตาเห็นไหมครับปิดทองคมชัดเนื้อหามวลสารสุดยอดนี่ฮะ อ่าแขนคมลึกนะครับดูความเก่าของการปิดทองของโบราณแล้วก็ดูคาบกุนะครับดูด้านหลัง พระองค์นี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับสมบูรณ์มากเลยเนื้อผงแถมเลี่ยมให้เรียบร้อยด้วยเลี่ยมแบบโบราณ ฮะองค์นี้ก็ถือว่าถูกมากนะครับพันห้าถูกมากคุณหาที่ไหนไม่มีแล้วครับราคาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน องค์นี้หลวงพ่อไปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงหล่อโบราณรุ่นสองครับพิมพ์ใหญ่หล่อโบราณรุ่นสองนะครับพิมพ์ใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับส่วนใหญ่คุณท้องถิ่นจะเก็บหมดเนื้อมวลสารเห็นไหมฮะมวลสารเก่าอย่างนี้ครับอย่างนี้ไม่ต้องพูดถึงดูง่าย ราคาก็ไม่แพงนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันผมตีแค่เจ็ดร้อยยังไม่ถึงพันเลยปกติเขาเล่นกันเป็นหลายพันครับ หกเจ็ดพันนะครับใครสนใจก็ทักเข้ามาได้อีกองค์หนึ่งก็คือสงน้ำพิมพ์เล็กของเจ้าคุณนองนะวัดเทพศิรินทร์ปีหนึ่งสาม นะครับอ่าอันนี้สงน้ำขึ้นชื่อครับสงน้ำสมัยก่อนของของเจ้าคุณนองนี่โห ประวัติกะประวัติ ประวัติดังมากนะ ประสบการณ์เพียบสงน้ำดูง่ายนะฮะลักษณะมวลสารเห็นไหมฮะ มวลสารเนี่ยสวย ดูง่ายเลย อันนี้พิมพ์นี้สำคัญคือ เห็นครับหน้าหลังเลยครับสองหน้าเลยหายากสุดๆนะครับโดยทั่วไปจะมีหน้าเดียว ราคาผมตีไว้แค่หกร้อยนะครับถูกมากหกหรือห้าเดี๋ยวดูก่อน อ่าแรกนี่เดี๋ยว อ่าห้าร้อยนะครับห้าร้อย ผมแทบไม่ได้เลยนะครับแบ่งปันให้เช่าเพราะว่าส่งน้ำผมมีเก็บพิมพ์ใหญ่ไว้ สามสี่ องค์ผมพอใจแล้วที่เหลือปล่อยนะครับห้าร้อยนะครับถูกมาก ต่อไปพระลีลาหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วก็ถือว่าปู่เพิ่มสมัยนี้ก็ถือว่า พุทธคุณดีมากนะฮะ ลีลาหนังตะลงครับวัดกลางบางแก้วแต่นี่เป็นเนื้อผงครับ ผงพุทธคุณ อ่าหลังยันสวยหลังยันไหมมีมีนิดหน่อยยันไม่ค่อยลึกโอเค อีกองค์สุดท้ายนะครับผมครั้งอ่าอาทิตย์หนึ่งผมจะนำเสนอประมาณแค่สิบองค์นะครับไม่มากกว่านั้นนะครับที่จะนำเสนออ่าให้เพื่อนๆได้บูชาต่อนะครับองค์นี้ก็จะเป็นของอ่าบูบุญวัดกลางพิมพ์อ่า ไพ่ไพ่ตองห้าชั้นนะครับบูบุญวัดกลางพิมพ์ไพ่ตองห้าชั้นก็ถือว่าเป็นพระที่หายากของบูบุญวัดกลางบางแก้วง่ายครับ นะฮะดูง่ายดูร่องนี้ก็รู้เลยครับเส้นต้องคมชัดเกตเส้นพวกนี้ไม่คมนะครับการันตีเลยเนื้อผงคราบที่ติดเห็นไหมฮะเก่าเกิกนะครับดูง่ายๆยัน คราบบนยังติดอยู่เลยครับไม่ได้ใช้เลยลึกคมนะครับองค์นี้เท่าไหร่เจ็ดร้อยครับถูกมาก นะครับโอเคครับสิบองค์แบ่งปันให้เพื่อนๆได้เอาไปบูชาใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ